สวัสดี สวัสดี คำเตือนรายการนี้แต่ สวัสดีคนที่ได้เม้นแรกแล้วก็เม้น2เม้น3กันด้วยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Elephant Free Hug นะครับช้างกอดฟรี หรือเกมช้างไทยใจดีนั่นเองนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมบนเว็บนะครับถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้ description ให้นะครับ จะเห็นว่าในเนี้ยมันมีผู้ชายเสื้อเหลืองใส่กางเกงยีนเนี่ยเดินเต็มไปหมดเลยครับโดยจุดประสงค์ของเกมนี้นะครับก็คือการที่เราจะต้องคุมช้างนะครับไปกอดเหล่าผู้ชายเหล่านี้ซึ่งต้องการไออุ่นนะครับจากช้างนะครับเราก็ต้องพุ่งไป กอดด้วยความรักนะครับ ไป กดอะไรนะ อ๋อ โอ้โหช้างโคตรร็อก โอ้ มันจะร็อกไปไหน โอ้ยล็อก สาวดังไปวะเนี่ย ไป ไหน กอดให้หมดครับกอดให้หมดโอ้โหชนชนชน โอ้กำแพง มันจะ อะไรขนาดนั้น กวาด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 ถนน พุ่งไปกอด ไป กูจะล็อกตามมึงแล้วเนี่ย เอ้ยติดติด ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฟรมล่วงเฟรมล่วง จบแล้วเหรอ โอ้โหแคบกระตุก ได้คะแนนไปทั้งหมด 2,519 คะแนนนะครับ กอดได้ทั้งหมด 81 คนครับเนี่ยช้างเราก็ใจดีผู้คนก็ happy ครับหลับฝันดีกันหมดเลย โอ้เรามีความสุขจังเลยโอเคตั้งชื่อดีกว่า ตั้งว่าอะไรดีวะ ไม่รู้มันจะติด อันดับหรือเปล่านะลองดูก่อน จอห์น คุยมุกเก่าไม่เอาครับเปลี่ยนดีกว่า โอเคดูดิ 2,000 นี่ติดอันดับไหม จะติดไหมโอ้โหคะแนนแม่งโคตรเยอะ 2,500 ติดไหมเนี่ย โอ้ไม่ติดอ่ะโอ้ต่ำสุดก็ 2,700 โอ้โหต้องพยายามหนักกว่านี้เนี่ย ไป เล่นอีกรอบแล้วกันครับมากอดอีกรอบหนึ่งกัน เอาต้องกอดให้ได้เกิน 2,700 ใช่ไหม
ไป
หลบไปไหนมากอดแล้วจ้า
โอ้ย ไป ลบ
กอดให้หมดกอดให้หมด มายืนเลยแถวนี้ โอ้ยคุมยากคุมยาก
มากอดแล้วจ้า
โอ้ยชนกำแพงอะไรชนหมด โอ้โหเฟรมร่วงเฟรมร่วง กระตุกกระตุก
ไป
ช้างหน่อย แรงขนาดนี้ รอชาร์จก่อน
ไป ไป
เอาติดติดติด
ไปไป ไปไปดิติดติดมันจะมาติดอะไรแถวนี้เนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย ไป
โอ้โหคนกองเต็มชนให้หมด
ไป
ติดติดรอชาร์จ โอ้ยชนไม่ได้3,000 แล้วครับ เอ้ยได้ 3,000 ลองนี่ขึ้นเพาะขึ้นสกอย กอดได้80คนนะครับ มันจะอัปเดตเลยป่าวะ ต้องดูหน่อย เฮ้ยติดแล้วอันดับ74ครับ โอเคเดี๋ยวถ้าสมมุติเพื่อนๆนี้เล่นกันได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่าแม่งได้เท่าไหร่กัน สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ